คำถามนะคะก็คือใกล้จะจบม หก แล้ว เพื่อนๆอยากจะฝากบอกอะไรถึงใคร หรือว่าอยากจะรีแคปชีวิตตัวเองยังไง ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ก็อยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนเก่งอยู่แล้ว ทุกคนทำได้ ทุกคนเข้ามหาลัยได้อยู่แล้ว ยังไงก็เข้าได้ทุกคนเข้าได้อยู่แล้วเก่งเก่งมาก ทุกคนเก่งมาก ก็มีอะไรให้ช่วยก็บอกได้เสมอ เราพร้อมช่วยเสมอ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่าถ้าให้พูดเรียนมาแล้วหกปีเนาะอ่าถ้าหกปีก็ ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าชีวิตมปลายเป็นชีวิตที่แบบ ดีดีที่สุดในบรรดาทั้งหมด แต่ว่าเราอยู่มาแล้วก็มีดีบ้าง แต่ก็ไม่ดีที่สุดอะ
อือฮึ
ถ้าที่ผ่านมาก็มันก็เจอโควิดบ้างอะเนาะปีหนึ่งกว่าจะมาสนิทกับเพื่อนก็มห้าแล้ว กว่าจะได้เริ่มคุยกับเพื่อนจริงๆจังๆรู้จักทั้งห้องก็ประมาณห้าเทอมสอง
อืม
ก็แต่พอรู้จักกับเพื่อนเสร็จก็ได้ทำกิจกรรมเยอะ ก็สนุกมากถึงแม้อาจจะโดดไม่ไม่ช่วยเพื่อนก็มี
<laughs> ความจริงไม่ถูกเปิดเผยแล้วอ่ะแล้วไงต่อ
อืมแต่ก็สนุกเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็โดนเพื่อนลากให้มาทำอยู่ดี
อือฮึ
อืมแต่ถ้าเกิดพูดถึงตัวเองอยู่มาสามปีก็ มีอยู่ไม่กี่อย่างอะก็นอนเรียนเล่นเกม อยู่กับเพื่อน
อืม
แต่อยู่กับเพื่อนน้อยก็เถอะนะเพราะชอบอยู่บ้านมากกว่าไม่ชอบอยู่
โอเคโอเค
อืมถ้าสุดท้ายแล้วจะจบม หก ก็อาจจะคิดถึงเพื่อนแหละ ไม่รู้ว่าจะรวมตัวได้อีกตอนไหน
อืม
แต่ก็หวังว่าน่าจะได้รวมกันสักครั้ง หลังเรียนจบหรือไม่ก็ระหว่างเรียน ก็ประมาณนั้น
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชนาทิพย์ลักชีพครับ
โอ้
ก็รัก
โอ้
รักเพื่อนๆทุกคนอยากจบแต่ไม่อยากจากอยากอยู่ด้วยกันตลอด แต่ก็อยากไปมหาลัยจุ๊บๆ
ค่ะ
ก็จบม หกไปก็ขอให้เพื่อนๆติดมหาลัยที่หวังแล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตมีความสุขครับแล้วก็ไว้เจอกันมหาลัย แค่นี้แหละ
ก็ สนุกดี ได้เตะบอลกับเพื่อนโดดเรียนด้วยกันก็ สนุกดีท้าทายดี เออ แล้วก็ มีความสุข มันสนุกสุดๆแล้ว บ๊ายบาย
อยากให้เพื่อนทุกคนมีมหาลัยที่หวังครับ แล้วก็มีความสุขในรั้วมหาลัยเยอะๆครับ
โอเคบ๊ายบาย
ก็ จะจบม หก แล้ว ก็อยากจะแบบขอบคุณแบบเพื่อนๆนะที่แบบว่าได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต คือตั้งแต่เมื่อก่อนเนี่ยปกติไม่ค่อย กล้าแสดงออก แต่ว่าก็มีแบบหลาย ๆ คนเข้ามาแบบชวนไปทำนู่นทำนี่อะก็เลยรู้สึกว่าตัวเองได้แบบ กล้าที่จะออกมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็อยากจะ ขอบคุณเพื่อนทุกๆคน แล้วก็ ขอบคุณที่ได้ มาอยู่ด้วยกันในห้องหกทับเจ็ดนะขอบคุณทุกๆคนเลยครับ
จบแล้วนะครับก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุข ในชีวิตมหาลัยนะครับ แล้วก็ ใช้ชีวิต ให้มีความสุขกันนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณเพื่อนๆหอทับเจ็ดที่ผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งเยอะตั้งแยะโดยเฉพาะงานห้อง เออแล้วก็ขอบคุณป้านาด้วยสำหรับมัสมั่นไข่ดาวตลอดสามปีที่ผ่านมา แค่นั้นแหละ
เออบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วันนี้วันที่ก็วันที่สิบสามแล้วนะ เหลืออีกไม่กี่วันแล้วปัจฉิมก็สิบหกแล้ว ก็อยากบอกทุกคนว่าอย่าห่างเหินกันนะ แยกย้ายกันไปเติบโตตามมหาลัยต่างๆ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับสิ่งที่เลือกด้วย บาย
ขอให้เพื่อนๆได้ใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยแบบมีความสุข แล้วก็ ถ้ามีโอกาสได้กลับมาพบกันอีกก็ขอให้เราได้กลับมาพบกันอีก มีความสุขมากๆครับบ๊ายบาย
โอเค โอเคเริ่มแล้วนะเข็มเอาแล้วก็อันนี้ก็เป็นปีสุดท้ายที่เราอยู่ด้วยกันอีกไม่ประมาณแค่สองสัปดาห์ก็จะแยกย้ายกันไปเติบโตแล้วก็จริงๆก็อยู่ด้วยกันมา ตั้งแต่ม สี่ม ห้า ม หกเนาะถือว่าเป็นเวลาสามปีก็ ถือว่าเป็นการอยู่กับเพื่อนที่ มีความผูกพันมาผูกพันกันห้องเจ็ดถึงแม้ว่าเพื่อนบางคนเราจะไม่ไม่ได้มีความสนิทมากแต่ว่าเราเติบโตไปด้วยกันผ่านหลายๆอย่างผ่านงานผ่านอะไรหลายๆอย่างมาด้วยกัน ก็หลังจากนี้ก็คงแยกย้ายกันไปเติบโตในเส้นทางของแต่ละคน ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาของทุกคนที่ว่ามีพบก็ต้องมีจาก แต่ว่าแน่นอนว่าสังคมหรือว่าครอบครัวหกทับเจ็ดเราเนี่ยก็จะอยู่อยู่แบบอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆก็คือมีการแลกกันต่อไปมีปัญหาอะไรก็คุยกัน ก็มีแค่นี้ครับครับ บ๊ายบาย
ถ้าให้พูดถึงชีวิตช่วงมปลายช่วงมสี่ถึงมหก ถ้าให้พูดเราก็คิดว่าเราอยากให้เราตั้งใจเรียนขึ้นมากกว่านี้นิดนึงได้ก็ดีนะเพราะว่าเราก็เล่นเยอะไปหน่อย ถ้าให้พูดอีกอย่างเราก็คิดว่าเราอยากหาหาเพื่อนบ้างเพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยเข้าสังคมสักเท่าไหร่ เราก็คิดว่ามีเพื่อนคุยบ้างได้ก็ดีเพราะบางครั้งส่วนใหญ่เราก็อยู่คนเดียวสั่งของมากินบนห้องนั่งคนเดียวตลอดตั้งแต่ช่วงมสี่ถ้าเริ่มมีเพื่อนบ้างก็ช่วงมห้าถึงมหก ก็มปลายก็อยากให้ตัวเองในอนาคตมาดูตัวเองในตอนนี้มั่งว่าพัฒนาขึ้นยังไงแค่นี้ครับ
ก็อยากบอกเพื่อนๆนะครับว่าครั้งหนึ่งเราอาจจะแบบ เราเพิ่งมาอยู่ได้แค่สามปี แต่ว่าเพื่อนๆทุกคนแบบมีความหมายกับเรามาก เพราะว่าเป็นสามปีชีวิตมปลาย เราได้แบบรู้จักอะไรกันมากมาย ต่างคนก็แล้วก็ต่างคนก็ต่างต่างไปใช้ชีวิตด้วยกัน ไม่ไม่ใช่แยกย้ายกันไปใช้ชีวิต
อืม
แต่ก็อยากให้ทุกคนจดจำกันเอาไว้ว่าช่วงเวลาหนึ่งเราเคยรู้จักกัน ขอบคุณครับ
ก็ ขอให้เพื่อนโชคดีก็ติดมหาลัยที่ชอบๆนะก็ขอบคุณเวลาสามช่วงเวลาสามปี ที่ผ่านมาที่ช่วยเหลือกันทุกๆอย่าง แต่มันก็เป็นเวลาที่แบบ ดูเหมือนยาวนานแต่มันก็เป็นเวลาที่สั้นมากเวลาแค่สามปีก็ขอบคุณมากครับ แค่นี้แหละบ๊ายบาย
ก็จะจบม หก แล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับความทรงจำทั้งดีไม่ดี แต่ส่วนใหญ่เป็นดีหมดเลย ขอบคุณที่คอยเป็น supporter คอยช่วยเหลือ คอยมอบแต่ความสุขให้กันมาตลอดระยะเวลาตั้งแต่ม สี่ ถึงม หก ก็ประมาณ สาม ปีเนาะก็ไหนๆก็จะไปมหาลัยแล้วก็ขอให้ไปเจอสังคมที่ดี อาจารย์ที่ดี แล้วก็ขอให้ผลการเรียนดีๆด้วย เพราะว่ามันอาจจะส่งผลต่อ เอ่อการทำงานก็ขอให้ความทรงจำในรั้วมหาลัยมีแต่สิ่งดีๆแล้วกัน แล้วก็อาจจะได้เจอกันตอนรวมรุ่นก็ ไม่แน่นะ บ๊ายบาย
ก็อยากให้เพื่อนทุกๆคนที่ไป ที่ไปในมหาลัยหรือ ไปใช้อนาคตที่ดีให้มีความสุข อย่าลืมกัน แล้วก็ขอให้สักวันหนึ่งมากลับมาเจอกันอีก
จะจบม หก แล้วก็ที่อยากจะบอกเพื่อนๆก็คือว่า ก็แบบสามปีที่แบบอยู่ด้วยกันมาเราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะใช่ไหมทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดีเรื่องที่แบบว่าผิดใจกันแล้วก็แบบว่าอาจจะแบบว่ามีความสุขหรือว่าแบบทุกข์ด้วยกันอะไรแบบนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าถึงตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็ ขอให้ทุกคนโชคดีติดมหาลัยตามที่หวัง หวังอะไรไว้ก็ขอให้ได้สมหวังแล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะจบกันจาก ภูเก็ตวิทย์หรือว่าจบจากมเออจบมหกทับเจ็ดแล้วไปขึ้นเป็นสาวมหาลัยหนุ่มมหาลัยแล้วแต่ว่าสิ่งที่จะไม่เปลี่ยนแปลงก็คือมิตรภาพของเราเราเชื่อว่า โลกใช่ไหมเหวี่ยงเราให้มาเจอกันแล้วก็โลกก็เหวี่ยงเราให้เราจากกันยังไงโลกก็ต้องเหวี่ยงเราให้กลับมาเจอกันอีกบ๊ายบาย
เอาเลยนะ ก็แบบจะจบม หกแล้วใช่ไหมก็เอ่อถ้าเกิดเคยทำอะไรให้เพื่อนโกรธกันก็ขอโทษด้วยแล้วก็จบไปแล้วก็แบบเออขอให้เพื่อนๆทุกคนอ่ะที่หวังคณะอะไรมหาลัยอะไรก็บอกว่าขอให้ติดคณะนั้นมหาลัยที่ฝันใช่ไหมแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในอนาคตแบบตลอดไปเลยแล้วก็ขอให้สมหวังในทุกเรื่องมีความสุขมากๆแล้วก็ถ้าเกิดเจอกันก็ทักกันได้อะไรอย่างนี้ก็แบบ อืมขอให้แบบโชคดีทุกคนเลย
ก็ อยากจะบอกว่าขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ อยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนติดคณะที่อยากเข้า หรือว่ามหาลัยที่อยากเข้าก็ตาม แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆเด็กแก๊งของเราที่ทำให้เรารู้สึกว่า จริงๆก็มีคนที่รักเราอยู่เยอะ ไม่ใช่แบบว่าไม่มีไม่ใช่แบบเขาเรียกอะไร เขาทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เพื่อนที่ดีเป็นยังไงขอบคุณเด็กแก๊งทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนในห้องที่เป็นเพื่อนที่ดีกับเรา
พูดเลยเพื่อน
เอ่อชีวิตม หก ใช่ไหมก็รู้สึกดีมากเลยที่ได้เข้ามาอยู่ในมปลายแล้วก็ได้อยู่กับเพื่อนๆห้องหกทับเจ็ดใช่ไหมแล้วก็เราก็มีกลุ่มใหญ่ใช่ปะทุกคนก็แบบดีมากๆเลยตอนแรกตอนม สี่ ก็แบบกลัวๆอยู่ว่าจะเข้ากับเพื่อนไม่ได้แต่พอสุดท้ายก็แบบว่าทุกคนแบบดี friendly เข้าใจกันแล้วก็คุยกันได้ทุกเรื่องใช่ปะ แล้วก็มปลายอ่ะเป็นช่วงสุดท้ายของวัยเด็กใช่ไหมก่อนที่เราจะเติบโตเข้าสู่รั้วมหาลัย ก็อยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยโชคดีกับชีวิตในมหาลัยเอ่อได้ติดคณะที่หวังติดมหาลัยที่ชอบ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างดี แล้วก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตข้างหน้า แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆแล้วก็สุดท้ายก็อยากจะขอบคุณสำหรับประสบการณ์ดีๆ แล้วก็ความสุขที่มอบให้ในตอนมปลายแล้วก็ช่วงเวลาที่ผ่านมาขอบคุณครับ
ตลอด หก ปีที่ผ่านมาที่ได้อยู่โรงเรียนนี้นะคะ ก็อยากขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่คอยช่วยเหลือแล้วก็ให้กำลังใจ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้ไปมหาลัยที่ดี แล้วก็อย่าลืมมิตรภาพ หก ปีนี้เอาไว้นะคะ
จบม หก แล้วอีกอีกอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็จะจบม หก แล้วก็ดีใจที่ได้อยู่กับเพื่อนห้องนี้ถึงจะมีทะเลาะกันบ้างอะเนาะก็ก็ไม่บ้างก็ทะเลาะอยู่เลยหนักด้วย แต่ก็ดีใจใช่ เพราะว่าเพื่อนห้องนี้ก็น่ารักรักกันบางเวลามีแกล้งกันบ้าง แต่ยังสนิทกับเพื่อนไม่ครบทุกคนก็เสียใจนิดนึงที่ไม่ค่อยได้คุยกับบางคน แต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวมีมหาลัยก็ค่อยกลับมาอยู่ด้วยกันใหม่ ยังไงก็ต้องได้เจอกัน บาย
ตลอดสามปีที่ผ่านมาถึงแม้ม สี่จะ ไม่ได้สนิทกันมากเพิ่งมาสนิทกันตอนม ห้าใช่ไหมแต่ว่าที่ผ่านมาก็ เป็นความทรงจำทั้งดีแล้วก็ทั้งไม่ดี ก็เป็นเรื่องของปกติของชีวิตแต่ว่า
อืม
ก็อย่างน้อยๆก็ทุกคนทำให้ เราได้มีสีสันในชีวิตได้รู้สึกว่าได้เจอคำว่า มีความสุขทั้งความเศร้าทั้งแบบว่าแอบหมั่นไส้เพื่อนบ้างบางครั้งแต่ก็ที่ผ่านมาก็
อือฮึ
ก็ขอบคุณมากที่แบบ มาเป็นเพื่อนกันแล้วก็ เธอก็ต้องขอบคุณเรานะคะว่าที่เราเป็นเพื่อนกับเธออืมก็ ถ้าเปิดคลิปนี้ไม่รู้ผ่านไป อีกกี่ปีแล้วก็เพื่อนมาดูคลิปนี้ย้อนหลังก็อยากจะบอกว่า ขอให้กูได้เป็นหนึ่งในความทรงจำดีๆที่มึงเคยนึกถึงกู
ม หก แล้วขอให้เพื่อนๆหกทับเจ็ดทุกคน แล้วก็เพื่อนๆทุกคนโชคดีในการสอบมหาลัย แล้วก็โชคดีในรั้วมหาลัยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกเอ่อดีใจมากๆที่ได้รู้จักกับเพื่อนมากขึ้นกว่าตอนม สี่ ม ห้า ม หก เรามีโอกาสแบบได้คุยกันได้รู้จักกันมากมากขึ้น แล้วก็หวังว่าอนาคตตอนเราติดมหาลัยตอนทำงานไปแล้วก็ยังจะติดต่อกันอยู่เหมือนเดิม
คิดไม่ออกอ่ะ เออก็ตั้งแต่เข้าพอใช่ไหมมันก็จะแบบมีโควิดไปแล้ว ปีหนึ่ง แล้วก็คือแบบม สี่ก็คือไม่ได้ใช้เวลาเยอะมากแต่แบบพอมห้าก็ อังกฤษได้ไหม
อืม
Like I spend time with my friend much more and we gained a lot of like experience, and those experience are like so memorable and it's like so great. Thank you for like all friends that give like good experience or even not, or even like <laughs> shit, like bad experience, but that's okay because all of those things like make me be me today and like be be me this version.
<laughs>
And I hope that in future I could be like more stronger, like being a good college student, something like that, and spend more time with friends and like kind of I thought for the high school for the second years I spent time or focused too much on study and didn't spend time with my friend that much. So I thought like in the future I could like enjoy the moment with my friends and make a lot of like memory and kind of like the one one thing that I want to change about myself is like I want to be focused on myself much more because for the part past I've been like cares about others people too much and didn't focus on myself. And I hope that me in the future will be the better version of me. So thank you. Bye bye.
คนนะคือเราแบบขอบคุณทุกๆอย่างเลยแบบบางคนก็ช่วยเหลือเราคือเราอะก็เป็นคนเข้ามาใหม่ไงแต่แบบทุกทุกคนใจดีกับเรามากๆเลยขอบคุณมากๆครับ
บาย
ก็วันนี้ก็เหลืออีกแค่ประมาณสิบเจ็ดวันก็คือจะจบแล้ว ก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ทุกคนแบบได้มาอยู่ด้วยกัน เพราะว่าก็ไม่คิดว่าจะมาเจอแบบเพื่อนทั้งห้องอะไรอย่างนี้ก็แบบรู้สึกว่าแบบเออรู้สึกดีมากที่ยังแบบอย่างน้อยเราก็ได้อยู่ด้วยกันสามปีแล้วก็แบบผ่านอะไรกันมาเยอะแยะทั้งแบบเรียนด้วยกันโดดด้วยกันอะไรแบบนี้ก็มีความสุขมากก็หลังจากนี้ก็จะเดินทางไปตามทางของตัวเองแล้วบางคนอาจจะไปในสายเดียวกันแต่บางคนก็อาจจะแยกกันสายไปก็ขอให้ทุกคนแบบเดินทางแบบ ไปในทางที่ดีแล้วก็เติบโตเจอคนที่แบบน่ารักกับทุกคนเสมอแล้วก็อย่าลืมกันนะ
เออจบม หก แล้ว สามปีในพวก็ผ่านไปเร็วเหมือนกัน ใช่ผ่านไปเร็วมาก ก็ได้เจอเพื่อนใหม่สังคมใหม่ แล้วก็อะไรใหม่ๆเยอะที่ไม่เคยเจอ
อืม
ก็อยากบอกว่าสนุกมาก
อือฮึ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนโอเค ที่ช่วยกูจบม หก ได้ทุกๆคนเลย ไม่ว่าใครก็ตาม แล้วก็แต่อันนี้ก็หวังว่าจะได้เจอกันอีก แล้วก็หวังว่าจะไปได้สวยในทางของทุกคนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก็จะจบม หก แล้วก็อยากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แบบ เป็นเพื่อนแล้วก็ร่วมเดินทางด้วยกันมาจนถึงม หก แล้ว อยากให้ทุกคนเออ มีชีวิตที่ดีต่อไปแล้วก็เป็นเพื่อนที่น่ารักต่อไป ขอบคุณค่ะ
มากๆ แล้วก็ใครที่เคยบูลลี่เราไว้ เราเก็บทุกหลักฐานไว้หมดแล้ว ถ้าพวกมึงดังกูแฉแน่ เจอกู จบ
อยากขอบคุณเพื่อนๆนะ ปกติแล้วคือไม่อยากมาโรงเรียน ไม่อยากแบบเออมาทำบ้าอะไรก็ไม่รู้ กูไม่ได้อยากตั้งใจเรียน แต่พอแบบมีเพื่อน เออเข้ามาเข้าหากูมั่งเล่นกับกูมั่ง กูก็อ่อนโยนขึ้นเยอะ เป็นคนไม่ดีเลยหรอกแต่ว่าอยู่กับเพื่อนแล้วแบบว่า ก็ ทุกวันนี้ก็เป็นตัวคนคนที่ดีสำหรับเพื่อนๆแล้ว ดีไม่มากแต่ก็ดีนะนะ ขอบคุณเพื่อนๆมากที่ช่วยกูในเรื่องเรียน กูเรียนจบแล้วเพื่อน
ก็อยากบอกเพื่อนๆว่าขอบคุณมากๆที่แบบผ่านเข้ามาในชีวิตเราในช่วงมปลาย เพราะ รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ มีความสุขแล้วก็ นั่นแหละมันค่อนข้างที่จะดีมากๆในการใช้ชีวิตในโรงเรียนใหม่ แล้วก็เราก็จะจบม หก แล้ว ก็ขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ ถ้าทำอะไรให้ไม่พอใจก็ขอโทษด้วยครับขอบคุณมากครับ
ก็ม หก แล้วใช่ปะเราก็อยากบอกเพื่อนๆทุกคนว่า เออจะจบม หก แล้วก็ขอให้ทุกคนติดมหาลัยที่หวัง เป็นคนดีแล้วก็อย่าลืมกันนะ แล้วก็ ถ้าความรู้สึกของม หก หรอก็แบบ เอาจริงมันก็ดีหลายเรื่องแล้วมันก็แบบมีเรื่องบ้าง อย่างเช่นตอนเทอมหนึ่งที่มันมีเรื่องอะไรแบบนี้แต่ว่า มันก็ มันก็ผ่านมาแล้วเราก็เลยไม่อะไรมากมายแล้วก็ใช้ชีวิตกับเพื่อนมาแบบอย่างมีความสุขจนถึงตอนนี้ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย